สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน,น้องเมย์คิดถึงคุณแม่ยังส่งข้อความหาปกติทุกวันหลังจากน้องเมย์รัชนกนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของไทยพบข่าวร้ายสูญเสียคุณแม่คำพันธ์ไปอย่างไม่มีวันกลับในวัย48ปีเมื่อวันที่19สิงหาคมที่ผ่านมานั้นโดยเมย์รัชนกได้เผยข้อความแชทของตนเองที่ส่งให้คุณแม่คำพันธ์ผ่านไลน์โดยข้อความที่เมย์รัชนกส่งไปได้ระบุข,ข้อความว่า คิดถึงจังเลยคุณนายสบายดีไหมพักผ่อนเยอะๆสบายเดียวหรือเปล่าตรงนั้นไม่ต้องไปเที่ยวที่อื่นเยอะนะเดี๋ยวหลงปกติไม่ค่อยรู้ทางอยู่แล้วอะเดี๋ยววันนี้จะแต่งตัวให้สวยๆเลยนะยิ้มสวยๆแบบที่ยิ้มบ่อยๆนะแม่พันธ์เมย์กับน้องปลอดภัยดีนะคะแม่เมย์กับน้องผ่านไปได้ด้วยดีคะ่ะแม่กินอะไรหรือย,ยังตอนเช้าไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมอะไม่ต้องไปเยอะนะตอนนี้กำลังคิดว่ารีดผ้ายังไงดีปกติแม่จะทำให้แทบทุกอย่าง ตอนนี้คงต้องเปิดคลิปดูละมัง้งแม่ยังไม่ได้มานั่งรถที่เมย์จะซื้อใหม่เลยนะไว้ออกรถก่อนนะจะพาแม่ไปเที่ยวเองแม่อยากไปเยอะๆอยากพาแม่ไปทำบุญอย่างที่แม่ชอบขนาดทำงานหนักแม่ยังบ่นอยากไปทำบุญอีกทั้งเมย์รัชนกยังโพสคลิปวิดีโอคู่กับคุณแม่และได้ระบุข้อความว่ายากจริงๆในทุกวินาทีขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณคะ่ะ